Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2025 วันที่ 118 มันยังไม่จบ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 52 ข้อ 1 ถึง 9 โยชูวาบทที่ 13 ข้อ 1 ถึงบทที่ 14 ข้อ 15 ลูกาบทที่ 24 ข้อ 36 ถึง 53 ในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่คริสตจักรของเรา มีชายชราอายุ 85 ปี ซึ่งเกือบจะตาบอดสนิท ลุกขึ้นพูดต่อหน้าผู้คนกว่า 1,500 คน แต่ทุกคนล้วนตั้งใจฟังอย่างเงียบสนิท จดจ่ออยู่ที่คำสอนตรงหน้า แน่นอนว่าเขาไม่มีโน้ต เพราะไม่สามารถอ่านได้แล้ว เขาบรรยาย2 ครั้ง แต่ละครั้งยาว1 ชั่วโมง ในการบรรยายครั้งแรกเขาสรุปพระคัมภีร์เดิมทั้งหมดได้อย่างน่าทึ่ง และในครั้งที่สองเขาสรุปเนื้อหาพระคัมภีร์ใหม่ทั้งหมดได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ไม่มีความลังเลไม่มีสะดุด และไม่มีคำใดที่ผิดเพี้ยน เป็นสติปัญญาที่ผ่านการกลั่นกรองของชายที่ติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจมาตลอดชีวิต ชายคนนี้คือบิชอปเลสลี นิวบิกิน นักศาสนศาสตร์ผู้รับใช้ นักเขียนและมิชชันนารีผู้ซึ่งมีพันธกิจที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่ง แห่งศตวรรษที่ 20 เมื่อตอนอายุ 36 ปี เขาได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในบิชอปคนแรกของคริสตจักรแห่งอินเดียใต้ เมื่อกลับจากอินเดียในช่วงบั้นปลายชีวิต เขา work from home เขียนหนังสือหลายเล่ม เพื่อช่วยคริสตจักรตะวันตกให้ทำพันธกิจในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และรู้สึกว่าไม่ต้องการพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว งานเขียนและคำพูดของเขามีอิทธิพลต่อผู้นำคริสเตียนนับพันทั่วโลก แต่สำหรับชายผู้น่าทึ่งคนนี้ที่ประสบความสำเร็จมากมายในชีวิต เขารู้ว่าพันธกิจของเขายังไม่สิ้นสุด เขาตั้งชื่ออัตชีวประวัติว่า วาระที่ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะสำหรับเขายังมีความหวังและสิ่งที่ต้องทำอีกมากมายรอคอยอยู่ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 52 เราเห็นว่าดาวิดก็เป็นผู้มีวิสัยทัศน์หรือนิมิตอันกว้างไกลนี่เช่นกัน นิมิตคือการผสมผสานระหว่างความไม่พอใจอย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่เป็นอยู่ และการเข้าใจอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่จะสามารถเป็นไปได้ เมื่อคุณมีนิมิตคุณจะสามารถพูดเสมอว่ามันยังไม่จบ ดาวิดเผชิญความท้าทายมากมาย บทเพลงสดุดีนี้ถูกเขียนหลังจากความพ่ายแพ้ครั้งรุนแรง เมื่อเขาหนีซาอูลและถูกโดเอกชาวเอโดมหักหลัง ส่งผลให้อาหิเมเลกเพื่อนของเขาและครอบครัวถูกฆ่าตาย แต่แม้ในความทุกข์ดาวิดไม่ยอมสิ้นหวัง เขาเห็นว่าเมื่อมีพระเจ้าเรื่องราวยังไม่จบ เขาประกาศในสดุดีบทที่ 52 ข้อ 8 ว่า ส่วนข้าพเจ้าเป็นเหมือนต้นมะกอกเขียวสดในพระนิเวศของพระเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นนิจนิรันดร์ ในทำนองเดียวกัน เมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แม้ดูเหมือนทุกอย่างจะจบสิ้น แต่นั่นไม่ใช่ตอนจบ เพราะพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3 ลูกาบทที่ 24 บันทึกไว้ว่า เมื่อพระเยซูทรงปรากฏแก่เหล่าสาวก พระองค์ตรัสว่า สันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายเถิด พวกเขายังคงวุ่นวายใจและสงสัย พระเยซูจึงทรงพิสูจน์ว่าพระองค์เป็นขึ้นจริงๆ โดยตรัสว่า ดูมือและเท้าของเราสิ นี่เป็นตัวเราจริงๆ จับเราดูสิ เพราะผีไม่มีเนื้อและกระดูกอย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี พระเยซูทรงเป็นมากกว่าแค่บุคคลในประวัติศาสตร์ที่เกิดและตายเมื่อ 2,000 ปีก่อน พระองค์ทรงพระชนอยู่และประทับอยู่กับเราในปัจจุบัน เมื่อสาวกตระหนักว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นจริง พวกเขาเต็มไปด้วยความยินดีและความประหลาดใจ แม้พระเยซูจะทรงทำพันธกิจส่วนหนึ่งสำเร็จแล้วตามที่ทำนายไว้ในพันธสัญญาเดิม แต่ภารกิจของพระองค์ยังไม่เสร็จสิ้น พระองค์ตรัสกับสาวกในลูกาบทที่ 24 ข้อ 47 ว่า จะต้องประกาศในพระนามของพระองค์เรื่องการกลับใจใหม่ เพื่อรับการยกบาปต่อคนทุกชาติ เริ่มต้นที่กรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูทรงสัญญาว่าพวกเขาจะได้รับการสวมทับด้วยฤทธิเดชจากเบื้องบน ในทำนองเดียวกัน พระธรรมโยชูวา บทที่ 13 ถึงบทที่ 14 แสดงให้เราเห็นว่า แม้อยู่ในวัยชรา ภารกิจของโยชูวาก็ยังไม่เสร็จสิ้น พระเจ้าตรัสกับเขาว่า เจ้ามีอายุมากแล้ว แต่แผ่นดินที่ยังไม่ได้ยึดครองนั้นยังเหลืออีกมาก คาเล็บผู้ร่วมงานของโยชูวายังคงติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจ แม้อายุ 85 ปี จนเขาสามารถกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรงเช่นวันที่โมเสสใช้ข้าพเจ้าไป เหมือนชีวิตของเลสลี นิวบิกิน ที่ยังคงรับใช้พระเจ้าในวัยชรา เราทุกคนได้รับการทรงเรียกให้ติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจจนวาระสุดท้าย และมีส่วนร่วมในการรับใช้ และมีส่วนในการทำให้ภารกิจของพระเยซูสำเร็จ เพราะมันยังไม่จบ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่าคุณกำลังติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจในทุกช่วงของชีวิตหรือมีบางส่วนที่ยังไม่ได้มอบถวายให้กับพระองค์เพื่อให้พันธกิจของพระเจ้าในชีวิตสำเร็จลุล่วงหรือไม่ ให้เรามอบถวายทั้งหัวใจของเราให้พระองค์ครอบครองในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอมอบถวายหมดทั้งชีวิตของเราเพื่อรับใช้ในพันธกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้นนี้ ขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงจัดเตรียมและเสริมกำลังเราในพันธกิจแห่งชีวิตนี้ขอทรงช่วยให้เราดำเนินชีวิตที่จบสวยจนถึงบั้นปลายชีวิตเพื่อจะกล่าวได้ในวันสุดท้ายว่า ข้าพระองค์ได้ติดตามพระเจ้าของข้าพระองค์อย่างสุดใจ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วนได้แก่ปัญญานิพนธ์พันธสัญญาใหม่และพันธสัญญาเดิมท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวันขอพระเจ้าอวยพรนะคะ